พูดถึงโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่ติดอันดับโลกก็คือ Twitter นี่แหละคะ่ะเพราะว่าได้เห็นถึงอิทธิพลที่ตามมานะคะของคนใช้ที่มีคนติดตามอย่างมากๆอย่างโดนัทรั้์ก็เป็นกรณีหนึ่งเพราะว่าสามารถพูดคุยกับฐานเสียงได้โดยตรงก่อนที่บัญชีจะถูกสั่งปิดถ้าในวงการธุรกิจระดับโลกอีลอนมัสก์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เวลาทวิตข้อความแล้วก็จะส่งผลทั้งในแง่การลงทุนของเขาและกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ผู้คนติดตามและส่งผลต่อความคิดของผู้คนไม่น้อยค่ะล่าสุดก็คืออีลอนมัสได้ตัดสินใจซื้อหุ้นทวิตเตอร์กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และกำลังถูกจับตามองนะคะว่าเขาจะทำอะไรกับทวิตเตอร์จากนี้ไปติดตามรายงานจากคุณชาตรีส่วนวะไรก่อนค่ะ อีลอนมัสมหาเศรษฐีเจ้าของเทสลาและ SpaceX ซื้อหุ้น Twitter จำนวน73.5ล้านหุ้นหรือประมาณ9.2เป็นมูลค่าเกือบ3,000ล้านดอลลาร์หรือเกือบ1แสนล้านบาทเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาส่งผลให้ราคาหุ้นของ Twitter พุ่งขึ้นกว่า25การซื้อหุ้น Twitter ในครั้งนี้ทำให้มัสเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ Twitter สูงกว่าแจ็คดอร์ซี่ผู้ร่วมก่อตั้งและอดีต CEO ของบริษัทซึ่งถือหุ้น2.25%มัสถือว่าเป็นผู้ใช้ทวิต t ตอร์ตัวยงคนหนึ่งเขามีผู้ติดตามมากกว่า80ล้านรายและทุกๆความเคลื่อนไหวของเขาบนทวิตเตอร์มักจะทำให้โลกสะเทือนได้ไม่มากก็น้อยหลังจากเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดเพียงวันเดียวมัสได้นั่งในบอร์ดบริหารของทวิตเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าถึงแม้ Twitter จะเป็นเทคโนโลยีในเชิงแพลตฟอร์มให้บริการการสื่อสารแต่ตำแหน่งของมัส์ณตอนนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในสื่อความเป็นมัสอาจจะเทียบได้ว่าเป็นร็อกสตาร์แห่ง Twitter เขากลายเป็นส่วนสำคัญของกลไกที่ขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมบนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนี้และมัสต์ทวิตข้อความส่งเสริมแนวคิดด,ด้านเทคโนโลยีของเขาส่งผลต่อผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจของเขาไปด้วย แต่ความเป็นอีลอนมัสที่มักจะออกนอกกรอบและป่วนขนมเดิมๆที่มีอยู่ในทุกที่ที่เขามีส่วนร่วมการร่วมงานกับ Twitter คงต้องดูกันในระยะยาวว่ามัสจะผลักดันความเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีลอนมัสเติบโตในครอบครัวที่มีพ่อเป็นวิศวกรชาวแอฟริกาใต้และแม่เป็นนางแบบและนักโภชนาการชาวแคนาดาก่อนที่พ่อแม่ของมัสจะแยกทางกันเมื่ออายุได้9ขวบในวัยเด็ก Musk มัสมีความลหลงไหลในเรื่องคอมพิวเตอร์และเกม มัสเริ่มเรียนรู้การเขียนโค้ดเกมและขายโค้ดเกมเป็นครั้งแรกในวัย12ปีชื่อเกม Blastar ในราคา500ดอลลาร์มัสก่อตั้งบริษัทหลายแห่งในปี1995ก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ Zip2 ที่ทำร่วมกับน้องชายเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวปี1999ก่อตั้งบริษัท X.com เป็นธนาคารออนไลน์ ซึ่งในปีต่อมาถูกรวมกับบริษัทซอฟต์แวร์ Confinity และกลายเป็นบริษัทเพย์ a พาในปัจจุบัน 5, 4, 3, ในปี2002มัสกก่อตั้ง SpaceX บ <1, S 1> ริษัท <7, S 1> ด้าน 8, การ 8, ผลิตยานอวกาศและขนส่งทางอวกาศและในปี2004ได้ร่วมลงทุนกับเทส l a บริษัทผลิตและจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าและได้ขึ้นเป็น CEO ในปี2008 อีลอนมัส์ใช้ทวิตเตอร์สื่อสารเกี่ยวกับสถานการณ์ในระดับโลกด้วยในสงครามยูเครนระบบการสื่อสารมีปัญหาและมีข้อความทวิตโดยเจ้าหน้าที่รัฐบาลของยูเครนส่งถึงมัสเขาจึงทวิตตอบและระบุว่าส่งโครงการดาวเทียม s t a r าลิงเพื่อเข้าไปช่วยระบบการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตในยูเครนด้วยขณะที่ก่อนหน้านี้เขาทา้าดดนหมัดก,กับประธานาทิบดีปูตินผ่านทางทวิตเตอร์ ปัจจุบันอีลอนมัสในวัย50ปีถูกจัดอันดับให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ในปีนี้แสงหน้าเจฟเบซอสด้วยทรัพย์สินรวม2.19แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่า7ล้านล้านบาทหลังหุ้นเทสลาพุ่งขึ้นสวนทางกับหุ้นของ a m azon ที่ตกลงไปทำให้เจฟเบซอสกลายเป็นอันดับ2ด้วยทรัพย์สิน1.71แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบๆ6ล้านล้านบาท ชาตรีสุวรรณวัลยกรไทย p ี s รายงาน